ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ได้เวลาแดงถีบส้ม ตามคาด พิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้แค่นายกทิพย์ ไปดูมติที่ประชุมรัฐสภาวานนี้ สิบสาม กรกฎาคมกันก่อน เห็นชอบ สามร้อยยี่สิบสี่ เสียง ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เสียง งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เสียง ไม่ถึงกึ่งหนึ่ง คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง สาเหตุพิธาไปไม่ถึงดวงดาวก็ไม่มีอะไรพิเศษ เพราะยืนกรานไม่ลดเพดานแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นข้อกังวลของสมาชิกวุฒิสภา จึงไม่แปลกอะไร มีสวเพียง สิบสาม คนที่โหวตให้พิธาเป็นนายก จากนี้ต้องมองไปข้างหน้า คือวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ กรกฎาคม ชื่อของพิธาจะได้รับการเสนอให้รัฐสภาโหวตเป็นนายกอีกหรือไม่ แต่น่าจะยาก เพราะไม่มีเหตุอะไรให้ต้องเสนอชื่อพิธาซ้ำอีกครั้ง ฉะนั้นจึงจะถึงเวลาของเวลาพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล แต่จะยังมีก้าวไกลเป็นพรรคร่วมรัฐบาลอยู่หรือไม่ ก็อยู่ที่สวยังติดใจประเด็นการแก้ไขม หนึ่งหนึ่งสอง อยู่หรือเปล่า ถ้ายังติดใจการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยจะพบอุปสรรคเช่นกัน หากวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม มีการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย และถูกปฏิเสธจากสวอีกครั้ง ก็หมายความว่า ยี่สิบ กรกฎาคม ก้าวไกลถูกถีบเป็นฝ่ายค้านเต็มตัว ทั้งหมดนี้โทษใครไม่ได้ ก้าวไกลพลาดเองจากนโยบายแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ที่จริงยังพูดกันไม่หมดด้วยซ้ำ ก้าวไกลยังมีนโยบายปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์ ปฏิรูปกองทัพ ปฏิรูปศาลยุติธรรม เป็นชุดนโยบายที่ประกาศมาอย่างยาวนาน การตัดสินใจคว่ำพิธาของสวจึงไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งจะมาคิดกันเมื่อวันสองวันก่อน แต่ได้ข้อสรุปก่อนจะมีพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำ พรรคอนาคตใหม่คือจุดเริ่มต้นของการเมืองที่สร้างความขัดแย้ง ด้วยการนำสถาบันพระมหากษัตริย์มาเป็นประเด็นทางการเมือง สร้างชุดความเชื่อเอาไว้มากมาย คนรุ่นใหม่เสพติดกันงอมแงม การอภิปรายวานนี้ ชัยธวัฒน์ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลอ้างว่า เหตุที่ต้องแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เพราะมีการใช้ม หนึ่งหนึ่งสอง ดำเนินคดีผู้เห็นต่างมากเป็นประวัติการณ์ นั่นเป็นการพูดมุมเดียว การฟ้องร้องม หนึ่งหนึ่งสอง เกิดถี่ยิบในยุคที่มีพรรคอนาคตใหม่กำเนิดขึ้นมา และส่งไม้ต่อให้พรรคก้าวไกล แทบทุกคดีที่มีการฟ้องร้องจะมีนักการเมืองจากพรรคก้าวไกลตามไปประกันตัว พรรคก้าวไกลมีสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับบุคคลที่ถูกฟ้องคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ดูจากสสพรรคก้าวไกลชุดปัจจุบัน หลายคนเป็นผู้ต้องหา หลายคนถูกฟ้องคดีม หนึ่งหนึ่งสอง ยังต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันอยู่ ฉะนั้นความวิตกกังวลเรื่องที่พรรคก้าวไกลแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง จึงไม่ใช่ความวิตกเรื่องการแก้ไขกฎหมายแค่มาตราเดียว แต่สิ่งที่ก้าวไกลคิดและทำมันกระทบไปถึงความมั่นคงของรัฐสถาบันหลักของชาติ แล้วจะเดินกันอย่างไรต่อไป หากพิธาประกาศถอย ไม่แก้ม หนึ่งหนึ่งสอง แล้วยังทันหรือไม่ ยากครับ เพราะโอกาสของพิธาจบไปแล้ว หลังจากนี้จะมีแต่ปมที่รัดตัวพิธาแน่นขึ้นกว่าเดิม การประชุมรัฐสภาวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กรกฎาคม ยังไม่มีการนัดอย่างเป็นทางการ หรืออาจมีหรือเลื่อนออกไปอีกสัปดาห์ก็เป็นไปได้ ต้องจับตาวันพุธหน้าว่าการประชุมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำสั่งอะไรที่เกี่ยวกับพิธาออกมาหรือไม่ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก็จะเกิดขึ้น โดยเฉพาะคดีพิธาก้าวไกล ปราศัยหาเสียงว่าจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง หากคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งให้พิธาหยุดการปฏิบัติหน้าที่สสจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย ก็เป็นอันปิดฉากการเป็นนายกรัฐมนตรีของพิธาอย่างเป็นทางการ ยากที่เจ็ดพรรคที่เหลือจะยอมเสนอชื่อพิธาเป็นนายกอีกรอบ ถึงเสนอไปจะเกิดการถกเถียงในที่ประชุมรัฐสภาว่าเสนอซ้ำอีกครั้งได้หรือไม่ สุดท้ายหากต้องใช้มติเสียงส่วนใหญ่ตัดสินพิธาก็ร่วงอีกครั้ง การตั้งรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ น้ำหนักจึงไปอยู่ที่พรรคเพื่อไทย การโหวตนายกวันนี้จึงเป็นข้อมูลที่พรรคเพื่อไทยต้องนำไปวิเคราะห์ว่า ตั้งรัฐบาลอย่างไรให้ประสบความสำเร็จ ผลโหวตเลือกนายกดูกันให้ดีๆนะครับ สวไม่ได้โหวตเพื่อไม่เอาพิธา แต่โหวตไม่เอาพรรคการเมืองที่มีแนวคิดแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง ปฏิรูปสถาบัน ไม่เอาพรรคการเมืองมีมวลชนเป็นกลุ่มล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นรอบหน้าหากเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลโดยมีก้าวไกลรวมอยู่ด้วย ก็เป็นเรื่องยากที่แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทยจะผ่านด่านสว ก็อยู่ที่เพื่อไทยว่าจะรีบจบหรือจะค่อยๆทิ้งก้าวไกลแบบเนียนๆเพื่อไม่ให้ทัวร์ลง ถ้ารีบจบโหวตรอบหน้าสลายขั้วการเมือง ดีดก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากนี้จะได้รัฐบาลใหม่แน่นอน เป็นที่รู้ล่วงหน้ามาตั้งแต่ผลเลือกตั้งแล้วว่าพิธาไม่มีทางได้เป็นนายก พรรคเพื่อไทยที่บอกว่าจะสนับสนุนพิธาจนสุดทางนั้นก็ไม่ใช่เรื่องจริง ในการอภิปรายวานนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเพื่อไทยรอจังหวะของตัวเอง สัดส่วนการอภิปรายสวสองชั่วโมง สสสี่ชั่วโมง แต่ว่าที่พรรคร่วมรัฐบาลมีมติให้แต่ละพรรคอภิปรายได้เพียงคนเดียว มันไม่ต่างปล่อยให้ก้าวไกลถูกรุมขย่ำโดยที่ประชุมรัฐสภา เพื่อไทยส่งอดิศรเพียงเกตคนที่ปะทะกับก้าวไกลเรื่องประธานสภาอภิปรายเพียงคนเดียว และเพื่อไทยน่าจะถึงบางอ้อว่าถูกก้าวไกลปกปิดข้อมูลจำนวนสวที่ให้การสนับสนุนมานาน ความมันแตกเพราะพิธาโหวตให้ตัวเอง แสดงว่าพิธารู้ตั้งแต่ต้นว่าเสียงสนับสนุนจากสวนั้นไม่พอยังขาดอีกเยอะ การโหวตชื่อตัวเองอาจทำให้คะแนนที่ต้องลุ้นแคบลง ครับ ตอนเลือกตั้งส้มกินแดง ตอนตั้งรัฐบาลต้องรอดู แดงจะถีบส้มวันไหน ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สถานที่อันสวยงามโอโถงตระการตาแห่งนี้ จะเรียกว่าคฤหาสน์หรือบ้านหรืออะไรก็ตาม แต่เป็นสถานที่ที่เจ้าของได้ทนุถนอมดูแลเป็นอย่างดีมาโดยตลอด จนถึงเวลาที่เหมาะสม เจ้าของจึงอยากมอบสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตแห่งนี้ ให้กับผู้สนใจได้เป็นเจ้าของในที่ดิน สี่ร้อยสี่สิบหก ตารางวา พื้นที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ที่บ้านบางใหญ่ นนทบุรี สนใจติดต่อคุณอภิชัยจุมพลเสถียร โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า